ปกิณกะทุกข์ที่มีกามตัณหาเป็นมูล
ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรม เป็นฝักฝ่ายแห่งทุกข์ที่มีกาม ตัณหาเป็นมูล 9 อย่าง 9 อย่างอย่างไรเล่า เพราะอาศัยตัณหา จึงมีการแสวงหา ปริเยสนา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงมีการได้มา ลาโภ เพราะอาศัยการได้ จึงมีความปรุงใจรัก วินิจฉโย เพราะอาศัยความปรุงใจรัก จึงมีความกำหนัด ด้วยความพอใจ ฉันทราโค เพราะอาศัยความกำหนัด ด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา อัจโชสานัง เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมีความจับอกจับใจ ปริคโห เพราะอาศัยความจับอกจับใจ จึงมีความตนี มัจฉริยัง เพราะอาศัยความตนี จึงมีการห่วงกั้น อารักโข เพราะอาศัยการห่วงกั้นนั้น จึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการห่วงกั้น กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนก ย่อมเกิดขึ้นพร้อม ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล จึงว่าธรรมเป็นฝักฝ่ายแห่งทุกข์ที่มีกาม ตัณหาเป็นมูล9 อย่าง
พระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ 23 นวกนิบาต อังคุตตรนิกาย หน้าที่ 413 ข้อที่ 227